สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะรูปแปลงที่สวยแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงที่ดินตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ่อยางนะฮะอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 40 ไร่แล้วก็เสนอขายในราคาไร่ละ 90,000 บาทเท่านั้นซึ่งที่ดินแปลงนี้นะฮะนอกจากมีลักษณะรูปแปลงที่สวยแล้วนะฮะท่านผู้ชมยังได้ ในเรื่องของแหล่งชุมชนน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ในแหล่งชุมชนน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับสามารถที่จะ ต่อขอขยายเข้ามาในแปลงที่ดินมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับแล้วก็จากภาพทางด้านหลังเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเขาก็มาปลูก น่าจะเป็นสวนป่านะครับทางด้านหลัง เอาละครับผมก็จะไล่เลียงในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะแต่น้ำณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีหรอกนะครับก็จะมาเฉพาะในช่วงของฤดูที่มีน้ำหรือว่าฤดูฝนนั่นเองนะฮะตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่270 เมตรจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือ ซึ่งบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเห็นเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับเราลงมาจากถนนลาดยางนะฮะก็จะเป็นเส้น เขาหินเทินหนองสแกนะครับลงมาเนี่ยประมาณ200 เมตร ซึ่งขอบเขตเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่าต้องบอกกับท่านผู้ชมนะฮะว่าทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยก็คือติดกับวัดหนองสแกนะฮะนี่ตรงนี้คือบรรยากาศของ บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นทางสาธารณะเป็นลูกลังบดอัดแล้วก็เหมืองน้ำสาธารณะเน้นย้ำนะครับว่าเวลาที่เราอย่างในกรณีที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ยังไม่มีสระต้องบอกว่ายังไม่มีสระเราสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลขุดสระนะครับหรือว่าจะทำเป็นสวนป่าอย่างทางด้านหลังก็ได้หรือว่าจะปล่อยให้เช่าก็ได้แต่ณปัจจุบันนี้นะฮะซึ่งทางเจ้าของเนี่ย ให้เช่าเลี้ยงควายนะครับกับพื้นที่โซนอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทันโดยส่วนใหญ่แล้วจะนิยมเลี้ยงควายสวยควายงามกันนะฮะ เอาละครับถึงไหนแล้วผมลืม แนวขอบเขตนะครับทางด้านหน้าเนี่ยอยู่ทางด้านทิศเหนือ270 เมตร ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็นู่นแหละฮะลักษณะจุดสังเกตก็จะเป็นต้นไม้นะครับเป็นไม้ยืนต้นต้นประดู่ก็จะปลูกไว้ตลอดแนวนะครับจะอยู่ที่290 เมตรจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะฮะก็จะอยู่ทางด้านของทิศใต้ซึ่งทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่180 เมตรซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้ดูจากภาพในตอนนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทางด้านหลังเนี่ยเขาก็มาปลูกสวนป่านะครับหรือว่าไม้ยืนต้น แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าติดกับวัดหนองสแกนะฮะอันนี้ผมต้องบอกว่าผมเป็นคนรีวิวที่แบบว่าไม่ปิดไม่บังนะครับท่านผู้ชมทางด้านของทิศตะวันตกนะฮะตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่300 เมตรซึ่งทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นวัดหนองสแกนะฮะ มาดูที่ดินกับพวกเรานะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะฮะก็ต้องบอกว่า ดูกัน ไม่ซื้อไม่ว่าอยู่แล้วนะครับขอให้ท่านผู้ชมได้มาดูที่ดินกันก่อน อย่างที่ดินแปลงนี้นะฮะก็จะห่างจากควายนาคาเฟ่นะครับหรือว่าอบต.บ่อยางเนี่ยอยู่ที่5 กิโลเมตรเท่านั้นห่างจากอำเภอสว่างอารมณ์นะครับซึ่งอำเภอสว่างอารมณ์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ มีทั้งโรงพยาบาลครับสถานีตำรวจตลาดสดเซเว่นซีเจธนาคารก็มีนะฮะก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ย9 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพียง 35 กิโลเมตรนะครับในเรื่องของทางเดินทางเนี่ยก็จะใช้ถนนเส้นลาดยางเป็นเส้นหลักนะครับซึ่งก็จะมีในช่วงของประมาณ 20 เมตรถึง 30 เมตรเนี่ยที่เลี้ยวลงมาจากถนนคอนกรีตเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเท่านั้นเองครับ ห่างจากกรุงเทพนะครับโดยประมาณ 240 กิโล ลักษณะของดินกับพื้นที่โซนนี้นะฮะเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับมันสามารถที่จะทำการเกษตรได้แต่ณปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับว่าซึ่งทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์กับแปลงที่ดินส่วนใหญ่แล้วจะปล่อยให้เช่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันซะมากกว่า ที่ดินมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็ดูจากภาพมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าที่ดิน นะฮะไม่ได้มีในส่วนของโค้งเว้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ยังติดทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างก็ได้นะฮะหรือว่าจะ ID Line นะครับก็เป็นเบอร์เดียวกันสามารถที่หรือว่าจะไปคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างก็ได้นะครับอันนี้เป็นอีกหลากหลายช่องทางนะครับที่เราจะทำให้เราได้เจอกันนะฮะผมก็รีวิวแบบนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะฮะ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามถึง 28,000 คนแล้วนะครับจะขึ้น 30,000 อยู่วัน 2 วันนี้อยู่แล้วนะครับก็สำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับกับเพื่อนๆที่จับกลุ่มกันนะครับทำงานตรงนี้ด้วยความตั้งอกตั้งใจนะฮะแล้วก็มีทั้งผู้ชมนะครับเข้ามาทั้งติทั้งชมนะฮะก็อันนี้ก็ขอ อ่านทุก คอมเมนต์นะครับแล้วก็ยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์รับฟัง ทุกข้อเสนอแนะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ